สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ DSD Channel ค่ะ สำหรับ EP นี้จุนพาทุกๆท่านมาที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 43 ตากค่ะ ซึ่งที่นี่มีการฝึกอบรมในหลักสูตรผู้รักษาความปลอดภัยค่ะ การฝึกอบรมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผอ.กันค่ะ ไปกันเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ จุนก็อยู่กับผอ.พงศักดิ์ค่ะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 43 ตากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ผอ.ค่ะเมื่อกี้จูนเดินเข้ามาในสถาบันเนี่ยค่ะ
ครับ
จูนเห็นมีทหารกำลังฝึกอบรมอยู่ ตรงนี้มีการฝึกอบรมอะไรล่ะคะ
อ๋อครับสำหรับวันนี้นะครับเรามี การฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 43 ตากเนี่ยนะครับ เราได้รับอนุญาต นะครับในการจัดฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยนะครับตามพรบ
ค่ะ
34 นะครับวรรค 2 แห่งพรบรักษาความปลอดภัยปี 2558 ครับ
ค่ะ แล้วทำไมเราถึงสนใจที่จะมาเปิดฝึกอบรมสาขานี้ล่ะคะ
อ๋อในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากเรามี ภาคีเครือข่ายคือทหารนะครับ
ค่ะ
ก่อนปลดประจำการที่เขาจะปลดประจำการอยู่แล้ว เราอยากให้เขามีอาชีพก็เลยหารือกับทาง
อืม
ผู้การนะครับ ก็ มีมติเห็นชอบว่าส่งทหารเข้ามาฝึกอบรมและทหารเหล่านี้นะครับ ส่วนหนึ่งในการฝึกเขาก็จะมีอาชีพติดตัว และสามารถที่จะไปประกอบอาชีพรักษาความปลอดภัยตามห้างร้านบริษัทหรือส่วนราชการต่างๆได้
อืม อืม
โดยถูกกฎหมายนะครับเนื่องจากว่ายามรักษาความปลอดภัยณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เรามีพรบควบคุมนะครับ
ค่ะ
คนที่จะเป็นยามได้จะต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยจำนวนไม่น้อยกว่า 40 ชั่วโมงครับ
แล้วที่นี่นี่มีเป้าหมายกี่รุ่นกี่คนยังไงบ้างคะ
หลักสูตรนี้นะครับเรามีเป้าหมายที่ปีนี้มีเป้าหมายที่ 20 เนื่องจากว่าเราได้รับการจัดสรรงบประมาณงบพัฒนาจังหวัดนะครับของจังหวัดตากนะครับจำนวนฝึกอบรมจำนวน 20 คน ซึ่งก็ครั้งนี้เราดำเนินการระหว่างห่วงวันที่ 20 ถึง 24 มีนาคม 2566 เนี่ยนะครับก็ขันแข็งนะครับเห็นสังเกตว่าจะมีการทะมัดทะแมงมากมีหลักสูตรปฏิบัติ
ค่ะ ใช่ใช่เมื่อกี้มีการฝึกใช่
มีหลักสูตรเกี่ยวกับการต่อสู้ป้องกันตัวมีหลักสูตรเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะฮะเห็นว่าการมีการใช้อาวุธด้วยที่คุณจูนไปสัมผัสมาเราไม่เก็บสตางค์ใดๆนะครับสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมจัดฝึกอบรมให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม แล้วผลที่ผ่านการฝึกของปี 2565 เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มีทำงานในปี 2565 นะครับก็คือหลักสูตรนี้เราเอา ยามที่ยังไม่ได้ รับการฝึกอบรม
อืม
ในส่วนราชการทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มาอบรม
อืม
ฉะนั้นผลที่จบออกมาคือเขาก็กลับไปทำงานอย่างมั่นคงและที่สำคัญคือเขารับรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับยามนี้เขาจะประกอบอาชีพที่ 12 ชั่วโมงนะครับไม่ได้ 8 ชั่วโมงฉะนั้นค่าใช้จ่ายเขาจะได้แรงครึ่ง
ค่ะ อ๋อ อืม
นะฮะจาก330กว่าบาทก็จะคูณอีกแรงครึ่งก็450-60 บาทประมาณนี้
อืมถ้ามาฝึกอบรมแล้วก็ไปประกอบอาชีพเป็นผู้รักษาความปลอดภัยก็จะได้เยอะกว่า
ครับ ได้เยอะกว่าเพราะถูกต้องมีกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนนะครับผมขออนุญาตฝากไปถึงผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือประกอบอาชีพเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
security นะครับหรือรักษาความปลอดภัยนะครับว่าสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องผ่านการฝึกอบรมแล้วเนื่องจากเรามีกฎหมายนะครับถ้าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ผ่านการฝึกอบรมถือว่าผิดกฎหมายนะครับก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับใครที่ยังไม่ได้รับการฝึกอบรมหรือยังไม่มีวุฒิบัตรที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมตามพระราชบัญญัติส่งเสริม ของพรบ 2558 ในครั้งฉบับนี้นะครับก็เชิญชวนมาอบรมหรือติดต่อประสานงานได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับทางพัฒนาฝีมือแรงงาน 43 ตากพร้อมที่จะดำเนินการให้นะครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับวิทยากรกันดีกว่าค่ะว่าในหลักสูตรนี้มีการฝึกอบรมอะไรบ้างค่ะและตอนนี้นะคะจุนก็อยู่กับวิทยากรของหลักสูตรนี้ค่ะจ่าเอกวิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะจุนอยากทราบจังเลยค่ะว่า ในการเรียนการสอนของหลักสูตรนี้ค่ะมียังไงบ้างค่ะ
ครับ คือ หลักสูตรเนี้ยมันเป็นที่มาของระเบียบพรบ การรักษาความปลอดภัยพุทธศักราช 2558 เนื่องจากในปัจจุบันเนี้ยบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหลักสูตรเนี้ยก็เลยจัดให้มีการอบรมเพื่อขอรับใบอนุญาต ในการที่จะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยจะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรนี้
ในหลักสูตรนี้ก่อนค่ะ
นะครับ ใช่ แล้วก็เมื่อเข้ามารับการอบรมที่นี่เราก็จะสอนในเรื่องของระเบียบแถว การ ปฏิบัติเรื่องของการวิ่งการออกกำลังกายแล้วก็มีเรื่องของ วิชาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจการรักษาความปลอดภัย
ก็คือเริ่มตั้งแต่พื้นฐานก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พื้นฐานก็คือเรื่องของระเบียบแถว
ค่ะ
แล้วก็ให้รู้ภาพรวมว่าธุรกิจรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสอนเรื่องของ การปฐมพยาบาล ซึ่งเป็นมีความจำเป็นสำหรับ
อืมค่ะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
มีลักษณะของการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะครับ
อืม
มีการผจญเพลิง
ค่ะ
คือเมื่อเวลา ผจญเหตุการณ์ต่างๆเราก็จะ
ก็เหมือนจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับเราจะมีทั้งภาคทฤษฎี
ถ้าสมมติว่าเราเป็น
มีปฏิบัติ
ผู้รักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับและในปัจจุบันที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ จับงู
อ๋อค่ะ
นะครับมันเป็นภารกิจหลักแทบจะเป็นภารกิจหลักในหมู่บ้าน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ในสถานที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะ ทำให้พนักงานรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยแตกต่างจากคำว่ายามก็คือเรา สามารถที่จะสอนเรื่องของการวางกำลัง ว่าเราจะจัด พื้นที่รักษาความปลอดภัยในแบบไหน
อ๋อในแต่ละบริเวณที่
นี่ ใช่ครับ
เราไปประจำการใช่ไหมคะเรียนหลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ระยะเวลาในการเรียนนี่กี่วันคะ
ใช่ครับ ครับหลักสูตรจะเป็นหลักสูตร40 ชั่วโมงนะครับใช้เวลาที่นี่เนี่ยคือ5วันเต็มตั้งแต่
ค่ะ อืม
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เช้ามานี่เราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เช้าก็เรียกแถวแล้วก็ออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีฝึก
ค่ะ
ระเบียบแถว
ทำไมจะต้องมีการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ด้วยคะ
คือ ความแข็งแรงครับ
ค่ะ
ของรปภ.
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยหลัก
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าคือหนึ่งเลยเนี่ยผมเคยพูดกับผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยว่าผมจะเปลี่ยนยาม
อืม
ให้เป็น พนักงานรักษาความปลอดภัยเพราะเมื่อก่อนในยามเนี่ยใครเป็นก็ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าไม่ได้รับการฝึกจะไม่สามารถประกอบอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยได้
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้แก่เราทุกคนนะคะเดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์พาไปชมการฝึกอบรมกันหน่อยค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ ยินดีครับ
และตอนนี้นะคะจุนอยู่กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ค่ะนั่นก็คือพี่กบนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่กบ
ครับ ครับ
พี่กบคะทำไมพี่กบถึงอยากมาฝึกอบรมในหลักสูตรนี้คะ
อ๋อที่แรก ผมคิดจะไปสมัครรปภกลางคืนเป็นอาชีพเสริมนะฮะ
ค่ะ
แล้วทีนี้รปภถ้าไม่เคยผ่านการอบรมมาเขาจะการจะไปทำงานรปภนี่ยาก
อืมอืมค่ะ
แล้วมันต้องมีใบประกอบอาชีพรปภด้วย
ค่ะ
ผมเห็นว่าที่เนี่ยเปิดหลักสูตรรปภแล้วจบแล้วสามารถไปขอใบที่ไปเป็นรปภ
ใบประกอบเหมือนเป็นประกอบอืมค่ะ
ฮะ จากสถานีตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ก็เลย ต้องมาอบรมครับเพื่อเอาใบ
ค่ะ
คุณวุฒิเนี้ยไปสมัครงานครับผม
อืมค่ะ
อืม
แล้วทราบข่าวว่าที่นี่มีการฝึกอบรมได้ยังไงคะ
พอดีผมเปิดดูที่เว็บไซต์อะครับแล้วผ่านตาพอดีเปิดเจอที่สพลตากและเห็นมีช่วงอบรมนี่ผมเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองสมัครดูครับว่าเขาเปิดอบรมไหม
ค่ะ เป็นยังไงคะบ้างคะบรรยากาศในการฝึกอบรมของที่นี่
ก็เข้มข้นดีครับก็ได้ความรู้ดีแล้วก็
ค่ะ
ได้ทักษะหลายอย่างที่ถ้าไปทำงานรปภแล้วมันก็ได้ใช้งานครับ
อืม อืมแล้วต่อไปฝึกอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อคะตอนนี้
ครับ ก็ต้อง ไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปติดตามใบประกอบอาชีพรปภ
ค่ะ
ก่อนครับแล้วถึงจะไปติดต่อผู้
ค่ะ
ว่าจ้างว่า เนี่ยผมผ่านการอบรมแล้วแล้วก็เนี่ยต้องการมาทำงานเป็นอาชีพเสริม
อืม ค่ะ
อย่างที่ แผนกรปภกลางคืนอย่างเงี้ยฮะก็
อืมค่ะ
สมัครงานต่อไปครับ
ก่อนหน้านี้พี่กบทำอะไรอยู่คะ
ผมเป็นผู้ช่วยช่างอาคารนะครับก็ผมก็ทำเป็นช่าง maintenance ซ่อม
อืม
ระบบไฟฟ้าประปาแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วรายได้ก่อนหน้านี้เท่าไหร่คะ
มันก็ตกประมาณ วันละ500 บาทนะเดือนหนึ่งก็ประมาณก็ประมาณ15,000เนี่ยครับ
อืม พอใช้ไหมพอใช้ไหมคะ
มันก็จะค่อนข้างจะไม่พอใช้ครับ
อืม
ก็มีพักพวกกันก็
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยถ้าจะทำก็ต้องไปเอาใบนี้มาแล้วก็ถึงจะ
อืมก็เลยอยากหาอาชีพเสริมในตอนกลางคืนอย่างนี้หรือเปล่า
ติดต่อให้ ครับใช่
ค่ะแล้วคิดว่าอาชีพนี้จะสามารถสร้างรายได้เราได้ประมาณเท่าไหร่คะ
เท่าที่ผมเคยฟังมานะรปภบางคนนี่มีอาชีพเป็นเงินเดือนเกือบ20,000
อืม
กว่าบางคนได้นะก็ตก
ค่ะ
ค่าแรงวันละ600 700อ่ะ
ค่ะได้ค่าแรงสูงเหมือนกัน
เขา ใช่มัน
ค่ะ
เป็นเงินเดือน20,000กว่าได้อะเกือบ30,000บางคนทำ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ครูฝึกเขาแนะนำสุวรรณภูมิใช่ไหม
ค่ะ
สนามบินอ่ะมันก็ค่าแรงสูง
ค่ะ อืม
ครับแต่ผมต้องการเพียง ไปทำอาชีพเสริมนะฮะ
ค่ะ
ก็คือหลังจากที่
หลังจากที่ว่างจากงานประจำค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กบมากๆนะคะ
ผมมีงานประทำเลยใช่ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็คือเสียงอีกหนึ่งเสียงนะคะจากผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันอีกหนึ่งท่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับกับผมพลทหารณัฐโชติสุรเลิศชื่อเล่นชื่อโชติครับ
โอ้โหเข้มแข็งอย่างนี้เคยเป็นทหารกันมาก่อนหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับเป็นพลทหารอยู่ครับ
อ๋อเป็นพลทหารอยู่นะคะและนี่นะคะก็คือน้องโชคค่ะผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้นะคะทำไมถึงอยากจะมาฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ล่ะคะ
ครับ ผมเป็นทหารผัดปลดครับที่ใกล้จะปลดแล้วของเดือนหน้าครับก็เลยมาฝึกวิชาชีพไว้สำหรับ เผื่อว่า ปลดไปแล้วไม่มีงานทำหรือว่าสนใจตรงนี้ก็สามารถทำงานได้ครับ
ค่ะเขาให้มาเรียนเลยเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อันนี้ เป็นนโยบายของกองทัพบกครับของมทบครับ
ค่ะที่เขามีการกระบวนการยังไงบ้างคะ
เขาก็ ให้เราแบบ ลงสมัครมาว่าเราอยากมาไหมมันเป็นวิชาชีพที่เราแบบเรียนไว้ติดตัวได้ครับสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิชาป้องกันตัวของตัวเองด้วยครับ
อืมค่ะแล้วตอนเรียนเนี่ยเขาสอนอะไรบ้าง
สอน เราป้องกันจาก อาวุธพวกอาวุธมีดหรือว่าปืนป้องกัน
อืม อืม
แบบให้มันไม่เกิดอันตรายกับเราได้พอได้อยู่ครับ
เป็นยังไงฝึกหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ครับว่า
อืมถ้า
ได้ความรู้เต็มๆเลยครับ
เทียบกับที่อยู่ข้างในนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายหน่อยครับ
อ๋อสบายขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ครับ
แล้ววิทยากรที่นี่สอนเป็นยังไงบ้างคะ
สอนดีครับเข้าใจง่ายเลยครับเป็นกันเองมากครับผม
อืม อืมอยากจะให้น้องเชิญชวนหน่อยคะว่าผู้ที่สนใจที่จะมาฝึกอบรมอะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับสามารถสมัครไปที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศได้เลยนะครับมาด้วยครับมีความรู้ไว้ติดตัวไม่เสียหลายครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโชคมากนะคะ
ครับ ครับ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีการฝึกอบรมค่ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีการฝึกอบรมอีกหลากหลายหลักสูตรนะคะซึ่งทุกท่านนะคะที่สนใจฝึกอบรมนะคะสามารถติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศหรือกดสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 4ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูนก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ